เวลา 6 นาฬิกาของเช้าวันที่ 11 สิงหาคม ท่านพระครูออกจากผลสมาบัติดังที่ได้อธิษฐานจิตไว้ตอนก่อนจะเข้า ที่ต้องอธิษฐานจิตให้ออกตอนเช้าก็เพื่อจะได้ฉันภัตตาหาร หลังจากที่ไม่ได้ฉันมา3 วันเต็มๆ เพราะนั่งขัดสมาธิอยู่กับที่เป็นเวลา 72 ชั่วโมงติดต่อกัน เนื่องจากการเข้าผลสมาบัติในครั้งนี้มิได้เป็นไปอย่างปกติสามัญหากต้องการจะต่ออายุให้เท่าแก่บก ดังนั้นอาการที่ปรากฏหลังออกจากสมาบัติจึงผิดไปจากที่เคยได้เคยเป็น กล่าวคือแทนที่จะได้เสวยสุขเวทนาอันเกิดแต่สมาธิ กลับต้องมาเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ถึงกับต้องกำหนด ทุกหนอทุกหนออยู่ชั่วขณะ และจึงกำหนดรู้ว่าทุกขเวทนาที่กำลังได้รับอยู่นั้นเป็นการถ่ายเทโรคภัยไข้เจ็บในตัวเฒ่าแก่บกมาสู่ตัวท่าน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกปวดท้องเป็นกำลังปวดท้องและคลื่นไส้อยากจะอาเจียน ท่านหยิบกระโถนมาวางใกล้ตัว และก้มหน้าอาเจียนโอกโอก สิ่งที่ออกมาจากปากมีทั้งเสมหะน้ำลายน้ำหนอง และตามด้วย โลหิตสดๆสีแดงฉาน ถ่ายเทของเสียออกมาแล้ว รู้สึกสบายขึ้น หากก็เพียงชั่วขณะ หลังจากนั้นก็รู้สึกปั่นป่วนภายในท้องอีก คราวนี้ไม่มีทีท่าว่าจะพุ่งขึ้นทางลำคอแล้วออกทางปาก แต่กลับพุ่งลงไปทางเบื้องต่ำ ภิกษุวัย50พยายามลุกขึ้นด้วยการตั้งสติให้มั่นคง มือยึดราวบันได เท้าก้าวลงช้าๆอย่างมีสติ พยายามกลั้นสิ่งที่อยู่ภายในท้องไม่ให้ไหลเลอะออกมาก่อนที่จะถึงห้องน้ำ ท่านใช้เวลาอยู่ในห้องสุขา 20 นาที เป็น 20 นาทีของความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เพราะไม่เพียงแต่จะถ่ายอุจจาระ ปะปนกับมูกเลือดออกมาเท่านั้น หากลมได้ตีกลับขึ้นเบื้องบนผ่านลำคอออกมาทางปากอีกทางหนึ่ง ท่านรู้สึกเหนื่อยอ่อนหมดเรี่ยวหมดแรง เหมือนว่าจะต้องดับดิ้นสิ้นชีวิตอยู่ภายในห้องแคบๆนั้น แต่แม้จะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงสักปานใด ก็มีสติระลึกรู้ รู้ว่าท่านจะต้องไม่สิ้นชีวิตอยู่ในห้องน้ำนี้ เพราะกฎแห่งกรรมบอกว่า ท่านจะต้องเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ เมื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รับมาจากเถ้าแก่บกถูกถ่ายเทออกมาภายนอกจนหมดสิ้นแล้ว ท่านรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวและสบายขึ้นตามลำดับ จึงจัดการสรงน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้าน เสร็จแล้วจึงเดินขึ้นชั้นบนเพื่อรอฉันภัตตาหาร เสียงท้องร้องจอกจอกเพราะไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะเลย รู้แล้วนะว่าเอ็งหิว ข้าเองก็อดมา3 วัน 3 คืนเท่ากับเอ็งนั่นแหละ ท่านพูดกับท้อง ครู่ใหญ่ๆนายสมชายกับนายขุนทองก็ช่วยกันลำเลียงอาหารและน้ำร้อนน้ำชาขึ้นมาถวาย เห็นท่าทางอิดโรยของท่านเจ้าของกุฏิ คนทั้งสองต่างพากันตกใจ ทำไมหลวงพ่อดูซีดเซียวไม่อิ่มเอิบเหมือนทุกครั้งที่ออกจากสมาบัติเลยนะครับ ศิษย์วัดว่า หลวงลุงไม่สบายหรือเปล่าฮะ หลานชายถาม ท่านพระครูยอมรับว่า หนักที่สุดในชีวิต เธอรู้ไหมสมชาย การช่วยครั้งนี้ ฉันเกือบจะต้องเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลก ถ้ากฎแห่งกรรมไม่บอกไว้ก่อนว่า ฉันจะต้องตายเพราะอะไรแล้วล่ะก็ ฉันคงจะตายไปแล้ว เธอจำไว้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่เหนือของฟ้าขึ้นไป ก็ยังมีกฎแห่งกรรม จัดอาหารเสร็จแล้วคนทั้งสองจึงช่วยกันประเคน ท่านเจ้าของกุฏิฉันได้สัก 2-3 ช้อนก็อิ่ม เพราะรู้สึกอ่อนเพลียจนฉันไม่ลง จึงได้แต่ดื่มน้ำชา ที่รสชาติทั้งเฝื่อนทั้งขม ฉันเสร็จหลวงพ่อพักผ่อนสักหน่อยดีกว่าครับ อย่าเพิ่งลงรับแขกตอนนี้เลย ศิษย์วัดขอร้อง วันนี้แขกมากันแน่นกุฏิ เพราะหยุดกิจการไปถึง3 วัน บางคนก็มารอตั้งแต่ตี 4 นับวันคนก็ยิ่งมีทุกข์กันมากขึ้น ความเจริญทางวัตถุไม่ช่วยให้ความทุกข์ของพวกเขาลดลงแต่ประการใด ขืนพักผ่อน คนจะต้องขึ้นมาพังกุฏิฉันแน่ เอาละไหนๆก็ไหนๆ ฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร ถือเสียว่าเป็นการชดเชยช่วงที่หยุด คนที่มาตั้งแต่ตี 4เป็นบุรุษวัย58เห็นท่านพระครูลงมาก็แทบจะวิ่งเข้าไปกอด หลวงพ่อครับช่วยผมด้วย ประโยคแรกที่เขาเอื้อนเอ่ยก็คล้ายๆกันกับของคนอื่นๆโยมจะให้ช่วยอะไรล่ะ ประโยคแรกของท่านพระครูที่พูดกับเขาก็เหมือนกับที่พูดกับคนอื่นๆเช่นกัน แม่เด็กหนีไปเสร็จแล้ว หลวงพ่อช่วยตามให้หน่อย หนีไปไหนล่ะ ไม่ทราบครับถึงต้องมาถามหลวงพ่อไง อ้าว ก็นอนอยู่ด้วยกันยังไม่ทราบ แล้วอาตมาไม่ได้ไปนอนกับแม่เด็กเขา จะไปทราบได้ยังไงล่ะ ท่านย้อนคนเมียหนี แต่หลวงพ่อต้องทราบเพราะใครๆเขาก็มาหาหลวงพ่อกันทั้งนั้น เวลาที่เมียหนี หลวงพ่อตามกลับได้ทุกรายเลยด้วย คนอายุ58ว่า แต่ต่อไปนี้ อาตมาว่าจะเลิกตามให้แล้ว พระไม่ได้มีหน้าที่มาตามเมียให้ชาวบ้าน เมียใครก็ตามกันเอาเอง ท่านแกล้งปฏิเสธ โธ่หลวงพ่อช่วยผมสักครั้งเถอะครับผมกราบละ เขาก้มลงกราบหนึ่งครั้ง ไปทำยังไงเข้าละเขาถึงได้หนี ไม่ได้ทำอะไรครับ คนตอบไม่พูดความจริง ไม่ทำแล้วเขาจะหนีทำไมล่ะก็อยู่กันมาจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร แล้วทำไมถึงมาหนีไปตอนแก่ล่ะ บอกมาตรงๆดีกว่าว่าไปทำอะไรเขา ถ้าโกหกไม่ช่วยนะเอา ท่านเจ้าของกุฏิขู่คนถือไม้เท้ายอดทองจึงพูดเสียงอ่อยๆว่า ก็แค่เอาฝาโอ่งทุบหัวทีเดียวเอง ฝาโอ่งนั่นทำด้วยอะไรอลูมิเนียมหรือไม้ ไม้ครับหลวงพ่อไม้ประดู่ รายนี้ท่านพระครูไม่จำเป็นต้องใช้เห็นหนอช่วยตรวจสอบหรือช่วยตามเพราะเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา สตรีวัย50เศษ ร้องไห้ร้องห่มมาหาพร้อมก้มให้ดูศีรษะซึ่งโนเป็นลูกมะกรูด หลวงพ่อดูสิคะพ่อบ้านเขาใช้ฝาโอ่งฟาดหัวอีฉันฝาโอ่งทำด้วยไม้ประดู่หนัก5 กิโล ไปทำอะไรให้เขาโกรธล่ะ เขาหาว่าอีฉันทำกับข้าวไม่อร่อยค่ะ แม้ อยู่กันมาจนมีเขยมีสะใภ้แล้วเกิดจะมาติว่ากับข้าวไม่อร่อยอีฉันไม่กลับไปอยู่กับมันแล้วมาอยู่วัดป่ามะม่วงดีกว่า แล้วนางก็มาอยู่ที่วัดนี้ มาตั้งแต่วันนั้น รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วท่านเจ้าของกุฏิจึงถามบุรุษวัยใกล้60ว่า เอาอย่างนี้ไหมเล่า อาตมาจะตามให้ แต่โยมจะต้องกราบขอขมาเขา กราบงามๆ ต่อหน้าอาตมาด้วยทำได้ไหมเล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ตามให้ คนเมียหนีตอบทันทีว่า ผมทำไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อเรื่องอะไรจะไปกราบผู้หญิงขนาดแม่ผมแท้ๆยังไม่เคยกราบนี่หลวงพ่อจะให้มากราบเมีย เขาต่อว่า ไม่เป็นไร กราบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาละใครมีปัญหาอะไรก็ว่าไป ท่านถามรายต่อไปโดยไม่สนใจคนอายุ58ที่นั่งคอตกอยู่หน้าอาสนะ ทหารยศพลตรีเข้ามากราบแล้วถามว่า หลวงพ่อจำผมได้หรือเปล่าครับที่เคยมาบวชอยู่วัดนี้เมื่อปี 2500 จำไม่ได้หรอกโยม ตั้งเกือบ20 ปีแล้วใครจะไปจำได้ ท่านพระครูพูดตรงๆนายพลตรีจึงส่งซองจดหมายเก่าๆ ให้ท่านหนึ่งซอง ท่านเจ้าของกุฏิเปิดซองออกก็พบข้อความที่เขียนด้วยลายมือของท่านเอง กระดาษที่ใช้เขียนออกสีเหลืองเพราะความล่วงไปแห่งกาลเวลา ข้อความที่ปรากฏบนแผ่นกระดาษนั้นมีว่า อาตมาขอบิณฑบาตนะโยม ขอให้เลิกประพฤติผิดศีลข้อ3ถ้าเลิกไม่ได้ เวรกรรมจะไปตกที่ลูกสาวทั้ง3คนของโยม ไม่เชื่อก็คอยดูกันต่อไป ลงชื่อพระเจริญทิตธรรมโมวัดป่ามะม่วงวันที่29สิงหาคมพุทธศักราช 2500 อ่านจบท่านเจ้าของกุฏิก็นึกถึงเรื่องราวแต่หนหลังได้สมัยนั้นนายพลตรีมียศเป็นร้อยเอกมีลูกสาว3คน ปี 2500 เขาได้ลาราชการมาบวชที่วัดนี้1 พรรษา บวชโดยไม่ได้มีศรัทธาแต่ประการใด มารดาขอร้องให้บวชก็บวชไปอย่างนั้นเอง ระหว่างที่อยู่ในวัดก็ไม่ยอมปฏิบัติกรรมฐานเพราะไม่เชื่อว่าบุญบาปมีจริง และเพราะไม่เชื่อจึงก่อกรรมทำชั่วอย่างไม่สะทกสะท้าน ท่านเคยเตือนให้เลิกผิดลูกเมียชาวบ้าน เพราะก่อนมาบวชก็มีเรื่องอื้อฉาวข่าวโลกีอยู่เป็นประจำ ครั้นมาบวชท่านขอบิณฑบาตเขาก็ไม่ยอมยกให้ ท่านจึงต้องเขียนข้อความข้างต้นให้เขาไว้เพื่อสอนใจคนเป็นนายพลกล่าวทั้งน้ำตาว่า ผมเสียใจเหลือเกินครับเสียใจที่ไม่เชื่อหลวงพ่อสึกออกไปผมยังคงประพฤติระยำตำบอนเจ้าชู้ไม่เลิกลูกเขาเมียใครเพราะมีความเห็นผิดเพิ่งจะสำนึกเมื่อวานนี้เอง เลยชวนภรรยามาหาหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อต้องช่วยได้ ท่านเจ้าของกุฏิรู้ว่าเรื่องที่เขาจะพูดเป็นความลับจึงว่า เชิญไปคุยกันข้างบนดีกว่า ท่านลุกขึ้นแล้วพูดกับผู้ที่นั่งรอว่า ขอตัวประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลงมาใหม่ พลตรีและภรรยาลุกตามท่านเจ้าของกุฏิไปยังชั้นบน เรื่องมันเป็นยังไง ท่านพระครูถาม คนทั้งสองต่างพากันร้องไห้ แล้วคนเป็นนายพลก็พูดขึ้นว่า เวรกรรมเล่นงานผมแล้วครับหลวงพ่อ ลูกสาวผมหนีออกจากบ้านทั้ง3 คน ต่อมามีคนไปพบว่าพากันไปขายตัวอยู่ที่หาดใหญ่ ผมอับอายเหลือเกินครับหลวงพ่อ เสียศักดิ์ศรี เสียชื่อเสียงของวงตระกูล พ่อเป็นนายพลแต่ลูกเป็นโสเภณี เป็นความผิดของใครล่ะ ความผิดของลูกอย่างนั้นหรือ ความผิดของผมเองครับ เพราะผมไม่เชื่อหลวงพ่อ แล้วตอนนี้เชื่อหรือยัง เชื่อแล้วครับ โปรดช่วยผมด้วยเถอะครับ ผมสงสารลูก ไม่อยากให้เขาต้องไปมีอาชีพอย่างนั้น โยมสองคนอยากให้ลูกกลับมาหรือเปล่า อยากครับ ภรรยาผมก็อยาก แต่ก็กลัวจะอับอายขายหน้า ผมคิดไม่ตกเลยครับว่าจะทำยังไงดี หลวงพ่อโปรดชี้ทางให้ผมด้วย ถ้าโยมอยากให้ลูกกลับก็ต้องยอมอายนะ ทำยังไงได้ ถึงเวลาที่ต้องอายก็ต้องยอม แต่ถึงอย่างไร อาตมาคิดว่ายังน่าอายน้อยกว่าที่เราทำความชั่ว ขออภัยนะ ที่อาตมาพูดตรงๆ ดิฉันจะยอมอายค่ะหลวงพ่อ คิดถึงลูกเหลือเกิน เห็นภรรยารำพึงรำพัน คนเป็นนายพลต้องตัดสินใจอย่างหนักแน่น ในที่สุดจึงพูดขึ้นว่า ผมก็ยอมอายครับ ผมปลงตกเสียแล้ว ยังไงยังไง ลูกเขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ส่วนตำแหน่งหน้าที่เป็นเพียงหัวโขน อีกประการหนึ่งที่ลูกๆต้องมาเป็นอย่างนี้ เพราะผมเป็นคนสร้างกรรมให้เขา หลวงพ่อช่วยผมหน่อยเถอะครับ ช่วยตามลูกสาวผมกลับด้วย เขาวิงวอน ท่านเจ้าของกุฏิจึงเปรยขึ้นว่า ไม่รู้อะไรกันนักหนา รายแรกจะให้ตามเมีย รายที่สองจะให้ตามลูก ทั้งทั้งที่อาตมาไม่มีทั้งลูกทั้งเมีย นายพลและภรรยาพากันยิ้มทั้งน้ำตา ท่านพระครูจึงบรรลุจุดประสงค์ในการทำให้คนทั้งสองคลายเครียด เอาละเป็นอันว่าอาตมาจะช่วยแต่จะต้องมีข้อแม้ คือโยมจะต้องอนุญาตให้อาตมา นำเรื่องนี้ไปสั่งสอนคนอื่นๆได้ เพราะจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล สำหรับคนที่เขาไม่เชื่อ เรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างน้อย อย่างน้อยก็ทำให้เขาได้คิด โยมจะตกลงไหม ตกลงค่ะหลวงพ่อถ้าเขาไม่เชื่อดิฉันยอมมาเป็นพยานให้อีกด้วยพร้อมกันนี้ดิฉันขอฝากหลวงพ่อให้ช่วยเตือนบรรดาพ่อแม่ที่ทำแต่งานโดยไม่เอาใจใส่ดูแลลูกเต้า ถึงเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตแต่ถ้าลูกกลายเป็นคนติดยาหรือลูกสาวไปทำตัวเหลวแหลกอย่างลูกของดิฉันมันก็ไม่คุ้มกันเลย ดิฉันพลาดไปแล้วจึงไม่อยากให้พ่อแม่คนอื่นๆต้องเป็นอย่างดิฉันอีก ภรรยานายพลสาธยาย ผมด้วยครับหลวงพ่อผมขอฝากเตือนบรรดาเจ้าชู้ประตูดินทั้งหลายว่า อย่าได้ประพฤติผิดศีลธรรมอีกเลยบาปกรรมมันตามมาทันตาเห็นเชียวละผมเข็ดแล้วครับ เข็ดจริงๆอดีตนักเลงผู้หญิงว่า เอาละเอาละ อาตมาขออนุโมทนา ในกุศลจิตของโยมทั้งสอง ที่ยังอุตส่าห์ห่วงคนอื่น คนบางคนนะเมื่อเขาประสบความหายนะ เขาก็อยากให้คนอื่นหายนะเช่นตัวบ้าง แต่โยมสองคน มีจิตใจดีจริงๆ ขอกุศลจิตนี้ จงดลบันดาลให้ลูกสาวของโยม กลับคืนสู่อ้อมอกพ่อแม่ โดยเร็วนะโยมนะ อาตมาขอเอาใจช่วย เอาล่ะทีนี้ก็จะบอกวิธีที่จะเรียกลูกกลับบ้านภายใน7 วัน โยมต้องมาเข้ากรรมฐานทั้งสองคน ประเดี๋ยวกลับไปก็จัดการลางานซะ ลามา7 วันเลย ไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือครับหลวงพ่อ คนเป็นนายพลถามเพราะห่วงงาน ไม่มี วิธีนี้ ดีที่สุด อาตมาไม่ชอบให้ของปลอมใคร อย่างอื่นเป็นของปลอม แต่กรรมฐานเป็นของแท้ และไม่มีวิธีใดที่จะแก้ปัญหาได้ดีเท่ากับการมาเข้ากรรมฐาน เอาล่ะ โยมทำตามที่อาตมาบอกก็แล้วกัน มาอยู่วัด7 วัน กลับไปบ้านได้พบลูกแน่นอน แล้วก็ต้องสัญญากับอาตมานะ ว่าอย่าไปด่าเขา อย่าไปพูดถึงอดีตของเขา เรื่องเก่า อย่าเอามารื้อฟื้น ให้พูดกับเขาดีๆ แล้วก็พามาหาอาตมานะ พามาทั้ง3 คนนั่นแหละ อาตมาจะให้เขาเรียนกรรมฐานก่อน จากนั้นก็จะให้เรียนมหาวิทยาลัย คงเรียนไม่ได้มั้งครับหลวงพ่อ รู้สึกอายุจะเกินแล้ว คนพูดหมายถึงเรียนมหาวิทยาลัย ได้สิ ก็มหาวิทยาลัยเปิดมีไม่ใช่หรือ อาตมาจะให้เขาเรียนมหาวิทยาลัยเปิด รับรองว่าต้องจบแน่นอน เพราะเขามีดวงการศึกษาดีทั้ง3 คน และต่อไปก็จะมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็ได้สามีดีทุกคน โยมทำตามที่อาตมาแนะนำก็แล้วกัน ขอให้เชื่ออาตมาเถอะ เชื่อประเทศไทยสักครั้ง เอาล่ะ รีบกลับไปขออนุญาต ลางานกันได้แล้ว อาตมาจะลงไปรับแขกข้างล่างละ วันนี้แขกมากันแน่นกุฏิเลย รายที่3เป็นหญิงสาวหน้าตาคมคาย และไม้คล้ายแขก แล้วหล่อนก็เป็นแขกจริงๆเสียด้วย หลวงพ่อจำหนูได้หรือเปล่าคะ หล่อนถาม เอ ก็คลับคล้ายคลับคลา แต่ยังนึกไม่ออก หนูเคยมาที่นี่บ่อยไหมจ๊ะ เคยมาครั้งเดียวค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2 หนูนำธูปเทียนแพมากราบหลวงพ่อค่ะ พูดจบหล่อนก็ประเคนพานใส่ธูปเทียนแพแล้วกราบ3 ครั้ง หนูเป็นอิสลามไม่เคยกราบพระ หลวงพ่อเป็นพระคนแรกและคนสุดท้ายที่หนูจะกราบ ทำไมหรือหนู ท่านเจ้าของกุฏิสงสัย ก็หลวงพ่อช่วยให้หนูหายทุกข์ ตอนมาคราวที่แล้ว หนูกำลังมีความทุกข์ เพราะถูกโกงค่าเช่าบ้าน หลวงพ่อก็ช่วยหนู จนสามารถใช้หนี้ใช้สินเขาหมดแล้ว หนูจึงต้องมากราบหลวงพ่อ ท่านพระครูจึงนึกออกว่า หญิงสาวผู้นี้ก็คือคนที่เจ้าหมีไปเข้าฝันนั่นเอง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง รับแขกอยู่จนถึงเวลา 11 นาฬิกา จึงบอกให้พวกเขาไปรับประทานอาหาร ตัวท่านก็กำลังจะขึ้นข้างบน เพื่อฉันเพลเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากร่างกายทรุดโทรม เพราะการต่ออายุให้เท่าแก่บก คนอื่นๆพากันลุกเดินออกไปยังโรงครัว ยกเว้นบุรุษวัย58 ที่มาขอให้ท่านช่วยตามเมีย บุรุษสูงวัยใช้ความคิดอย่างหนัก คิดแล้วคิดเล่า เฝ้าแต่คิด หลวงพ่อนี่ประหลาดคนพิลึกมีอย่างหรือ แค่เรามาขอให้ช่วยตามแม่อีหนูให้หน่อย กลับจะมาให้เรากราบเมีย น้อยแน่ ขนาดแม่เรายังไม่เคยกราบ เรื่องอะไรจะต้องไปกราบเมีย ครั้นนึกเห็นภาพที่ตนใช้ฝาโอ่งฟาดหัวคนเป็นเมีย ก็นึกสงสารจนน้ำตาไหล เป็นไงเป็นกันวะ เขาตัดสินใจ ถึงจะไม่เคยกราบแม่ แต่วันนี้จะกราบเมียละวะ พอคิดตกก็ปรากฏว่าท่านพระครูเดินขึ้นข้างบนไปแล้ว ไอ้หนูช่วยเรียกหลวงพ่อให้ลุงทีเหอะ เขาบอกนายขุนทอง อย่ากวนท่านเลยลุง ท่านกำลังไม่สบาย ชายหนุ่มว่า งั้นก็ช่วยขึ้นไปบอกท่านทีว่า ลุงยอมกราบแม่อีหนูเขาแล้ว ให้ท่านช่วยตามให้ด้วย เดี๋ยวลุงพูดกับท่านเอาเองก็แล้วกัน รอให้ท่านลงมาเสียก่อน บุรุษวัยใกล้60รู้สึกหงุดหงิด หากก็ปักหลักรอต่อไป ความจริงแล้วท่านเจ้าของกุฏิได้ยินที่เขาพูด แต่ท่านต้องการจะทรมาน คนรังแกเมีย